รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพชรววับประดับแคว้นถิ่นแดนใต้ ศรีวิชัยอันยิ่งใหญ่ในการก่อน บัดนี้คืนยืนสง่าคู่นาคร สถาบันนามกรพระราชทานมหาวิทยาลัยเทคโน
ร้อยอย่างงานวิจัยศรีวิชัย
คือการเลี้ยงหอยนางรมในประเทศไทยนะครับก็ดำเนินการมายาวนาน นะครับ แต่ว่ากิจกรรมการเลี้ยงหอยนางรมในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันจะใช้ ลูกหอยจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีปัญหาทางด้านของสภาพแวดล้อมเกิดขึ้นมากมายนะครับความเสื่อมโทรมของ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ลูกหอยในธรรมชาติเนี่ย ลดน้อยลงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ มีปริมาณที่ไม่เพียงพอนะครับกับความต้องการของเกษตรกรที่ ใช้เลี้ยงในฟาร์ม วิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการเพาะพันธุ์จากโรงเพาะฟักนะครับ ซึ่งจะมีข้อดีในเรื่องของ สามารถที่จะควบคุมทั้งคุณภาพและปริมาณได้นะครับ แล้วก็ การเพาะพันธุ์ หอยนางรมจากโรงเพาะฟักในประเทศไทยเนี่ยนะครับมี ลักษณะเพียงแค่การศึกษาวิจัยนะครับ แต่ว่าการเพาะพันธุ์ในเชิงพาณิชย์จริงๆเนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีนะครับถ้าเราเทียบกับในต่างประเทศ หลายประเทศนะครับที่ มีอุตสาหกรรมการเลี้ยงหอยนางรมที่พัฒนาเนี่ยเขาจะใช้ลูกหอยนางรมจากโรงเพาะเป็นหลักนะครับ ปัญหาการเลี้ยงหอยนางรมของเกษตรกรในปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นก็คือว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าหาลูกหอย ได้ยากขึ้นนะครับหาลูกหอยได้ยากขึ้น เนื่องจากว่าเขาอาศัยลูกหอยจากธรรมชาติ แทบจะทั้งหมดในประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าโรงเพาะฟักยังไม่มีนะครับโรงเพาะฟักหอยสองฝาโรงเพาะฟักหอยนางรมยังไม่มี นะครับก็จะใช้ลูกพันธุ์จากธรรมชาติเป็นหลัก ประเด็นที่สองก็คือว่าปัญหาในเรื่องของการจัดการ ซึ่งการใช้หอยนางรมจากโรงเพาะฟักเนี่ยในช่วงแรกโดยเฉพาะช่วงที่ยังมีขนาดเล็กอยู่นะครับก็จะต้องมีความ ละเอียดอ่อนในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่นะครับ เพราะว่า ลูกหอยที่เราใช้อนุบาลเนี่ยเป็นลูกหอยลักษณะของลูกหอยแบบเดี่ยวๆนะครับเราเรียกว่า single spread แล้วก็จะอนุบาลแบบหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกหอยมีอัตราการตายสูงได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่นำเอาไปให้เกษตรกรทดลองเนี่ยพบว่าจากการจัดการที่ดีนะครับทำให้ลูกหอยมีอัตราการรอดที่สูงนะครับแล้วก็ เชื่อว่านะครับการผลิตลูกพันธุ์หอยนางรมจากโรงเพาะฟักเนี่ย สามารถที่จะนำไปทดแทนลูกหอยธรรมชาติที่มีปริมาณลดลงในปัจจุบันนะครับ ได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบันทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงนะครับเราก็ได้พัฒนาวิธีการวิจัย การผลิตลูกพันธุ์หอยนางรมจากโรงเพาะฟักนะครับ แต่ว่าการผลิตหอยนางรมจากโรงเพาะฟักเนี่ยในปัจจุบันก็จะใช้สาหร่ายเซลล์เดียวนะครับ ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเป็นอาหารหลัก ในการอนุบาลนะครับ ในช่วงแรกของการอนุบาลเนี่ย ลูกหอยเนี่ย ก็จะใช้ในปริมาณที่ไม่มากนะครับ ส่วนของสาหร่ายเซลล์เดียวที่เพาะก็มีปริมาณเพียงพอแต่ว่าหลังจากลูกหอยลงเกาะแล้วเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยลูกหอยจะมีการเจริญเติบโตแบบทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นความต้องการอาหารเนี่ย ก็จะมีความต้องการที่มากขึ้นเป็นทวีคูณด้วยนะครับ ในภาคใต้ของเราเองเนี่ยถ้าเกิด การผลิตลูกหอยให้ได้ทุกฤดูกาลเนี่ยการผลิตอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมาพิจารณานะครับเนื่องจากว่าในบางฤดูกาลเนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องแสงโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับ เมื่อปริมาณแสงไม่เพียงพอนะครับการเพาะสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับเนื่องจากว่าการเพาะโดยวิธี ที่เรียกว่า mass culture เนี่ยต้องใช้แสงจากดวงอาทิตย์เป็นหลักแสงจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับการใช้แสงจาก หลอดไฟเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ลูกหอยตั้งแต่หลังลงเกาะยิ่งขนาดเพิ่มมากขึ้นนะครับความต้องการอาหารเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการหาอาหารทดแทนนะครับที่มีคุณสมบัติ ทางโภชนาการที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาใช้ทดแทนการเพาะสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะลดต้นทุนการผลิต แต่ว่าวิธีการเหล่านี้นะครับจะต้องหาวัตถุดิบที่สามารถที่จะหาได้ง่าย ผลิตได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับเพื่อที่จะ สามารถลดต้นทุนการผลิตได้นะครับในบ้านเราเนี่ยนะครับ มีสาหร่ายหลายชนิดที่เป็นสาหร่ายขนาดใหญ่ที่เราเรียก macroalgae นะครับสามารถที่จะนำมาผลิตเป็น ลักษณะของเขาเรียกซากเซลล์เดียวนะครับหรือ single cell detritus ลักษณะ ของสาหร่ายเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับ สาหร่ายเซลล์เดียวขนาดเล็กมีเซลล์มาต่อเชื่อมกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถมีวิธีการทำให้เซลล์ที่ต่อเชื่อมกันเนี่ยนะครับมันหลุดออกจากกันเนี่ย ก็จะทำให้ ซากเซลล์เดียวตัวนี้นะครับสามารถที่จะ นำไปใช้เป็นอาหารของลูกหอยได้นะครับซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับสาหร่ายเซลล์เดียวที่เราเพาะได้นะครับ ที่ผ่านมา ได้ทดลองใช้ สาหร่าย สายใบนะครับสาหร่ายสายใบที่เราใช้ทำแกงจืดโดยทั่วไปเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าสาหร่ายสายใบที่เราใช้ทำแกงจืดนะครับเวลาเราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยจะมี น้ำจะมีลักษณะเป็นสีม่วงจริงๆแล้วนั่นก็คือว่าเซลล์เนี่ยได้หลุดออกมานะครับเซลล์ได้หลุดออกมา พบว่าสาหร่ายตัวนี้นะครับ สามารถที่จะผลิต โดยวิธีการอย่างง่ายแล้วก็สามารถได้ซากเซลล์เดียวที่มีโปรตีนสูงกว่า สาหร่าย เซลล์เดียวที่ผลิตโดยปกตินะครับ จากการนำเอามาให้ลูกหอยกินเนี่ยก็พบว่าสามารถที่จะนำมาใช้ทดแทน ลูกหอย ใช้แทนอาหารลูกหอยนะครับได้ประมาณ 50% นะครับซึ่งก็ประหยัดต้นทุนได้การผลิตได้ในส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับลูกหอยที่เราผลิตได้ณปัจจุบันนะครับ คือลูกหอยที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับในการที่จะนำเอาไปให้เกษตรกรลงอนุบาลดูเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราเอาไปทดลองให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ ผู้เลี้ยงหอยนางรมที่ตำบลบ้านแหลม อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ พบว่าลูกหอยควรจะมีขนาดตั้งแต่1เซนติเมตรนั่นก็หมายถึงว่าในช่วง ก่อน1เซนติเมตรเนี่ยนะครับเราต้องใช้ เราจะต้องอนุบาลในโรงเพาะฟักนะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่ใช้ก็ มีปริมาณที่มากนะครับเพราะการใช้อาหารทดแทนเนี่ยก็สามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ จากการนำเอาลูกหอยที่เราผลิตได้นะครับไปให้กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงเนี่ยก็พบว่า ลูกหอยขนาด1เซนเมื่อเราเอาไปเลี้ยงในทะเลนะครับก็มีขนาดที่โตขึ้นนะครับอย่างรวดเร็ว จากขนาด1เซนติเมตรเนี่ยจนถึงขนาด 4-5 เซนติเมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ4เดือนนะครับประมาณ4เดือนซึ่งลูกหอยขนาด5เซนติเมตรตรงนี้นะครับก็ เกษตรกรสามารถที่จะนำเอาไปใช้เลี้ยงในฟาร์มโดยทั่วไปนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก8เดือน ก็จะ ถึงระยะขนาดที่ตลาดต้องการนะครับ วิธีการนำเอาสาหร่ายทะเลนะครับมาใช้ในการ ผลิตเป็นซากเซลล์เดียวเพื่อ เป็นอาหารของลูกหอยในระยะหลังลงเกาะนะครับ ก็เอาสาหร่ายทะเลมา ในขั้นตอนแรกนะครับก็เอาสาหร่ายทะเลมาบดปั่นก่อนนะครับ ให้มีความละเอียด ปั่นให้มีความละเอียดนะครับ เราต้องการความละเอียด ขนาดเล็กกว่า200ไมครอนนะครับเล็กกว่า200ไมครอน เพราะว่าขนาดที่มีขนาดเล็กกว่า200ไมครอนเนี่ยเวลาเอาไปใส่ในน้ำเพื่อที่ผลิตซากเซลล์เดียวเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะผลิต เซลล์ได้เยอะ หลังจากปั่นเสร็จนะครับก็จะเอามา กรองผ่าน กรองเพื่อเอาขนาดที่มีขนาดเล็กกว่า200ไมครอนนะครับ200ไมครอนที่มีขนาดเล็กกว่า200ไมครอน หลังจากได้ขนาด 200 ไมครอนตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนก็การนำเอา สาหร่ายที่เรากรองได้นะครับ มาใส่ในน้ำจืด ใส่ในน้ำจืดซึ่งปกติเวลาเราใช้จากการทดลองเนี่ยก็คือว่า ใช้ ซากเซลล์เดียวเนี่ย ใช้สาหร่ายที่เราปั่นนะครับ 0.5 กรัม ใส่ใน น้ำจืดนะครับ 250 ml สาเหตุที่ใส่ในน้ำจืดนะครับ ก็เราใช้หลักการของออสโมซิสธรรมดานี่เองนะครับ เพราะว่า เมื่อ เวลาเราใส่ ผงสาหร่ายลงไปนะครับไอ้น้ำจืดก็จะเข้าไปสู่ในเซลล์นะครับ มันก็จะทำให้เซลล์ ที่เกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยหลุดออกมาเป็นเซลล์เดี่ยวๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเซลล์เดี่ยวๆเนี่ยไอ้ตัวลักษณะของน้ำที่เป็นสีม่วงนะครับ จริงๆก็เป็นเซลล์ที่มันหลุดออกมา หลังจากนั้นเราก็จะนำไป วางบนเครื่องเขย่าประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงก็จะมีเซลล์หลุดออกมา เป็นสีม่วงๆอย่างที่ว่านะครับ จะไม่ เขย่านานกว่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เซลล์แตก ทีนี้พอได้จาก หลังจาก 2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็จะเอาตัวอย่างตัวนี้นะครับ มากรองผ่านผ้ากรอง ขนาด 20 ไมครอนนะครับ กรองผ่านผ้ากรองขนาด 20 ไมครอน ก็จะได้ซากเซลล์เดียว ซากเซลล์เดียวก็จะมีลักษณะเป็นน้ำม่วงๆเนี่ยนะครับ ก็มีขนาดเล็กกว่า 20 ไมครอน ซึ่งเป็นขนาดที่หอยสามารถกินได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอา ผลผลิตตัวนี้นะครับ ไปให้ลูกหอยกินเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้อง นำไปใส่ในน้ำเค็มซะก่อน เพราะว่าถ้าเราเอาไปใส่ ใน อุปกรณ์ที่เราเลี้ยงลูกหอยเนี่ย มันก็จะทำให้เซลล์แตกนะครับ เนื่องจากว่า ในช่วงของการหลุดของเซลล์เนี่ย น้ำจืดที่เราแช่เนี่ย มันก็จะเข้าไปในเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำให้เซลล์มันคงสภาพก็คือเราเอา ตัวเนี้ยนะครับ เซลล์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยไปใส่ในน้ำเค็ม นะครับ เป็นน้ำเค็ม ที่มีความเค็มประมาณ 30 ppm นะ 30 ppt นะครับ หลังจากใส่ในน้ำเค็มแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ในระยะหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ดึงน้ำออกจากเซลล์นะครับ ในเซลล์ก็จะถูกน้ำก็จะถูกดึงออกมา เพราะผนังเซลล์ก็จะคงสภาพมากขึ้น หลังจากที่ผนังเซลล์คงสภาพเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการอนุบาลลูกหอยได้เลยนะครับ อนุบาลลูกหอยได้เลย การนำเอาซากเซลล์เดียว ไปให้อาหารเป็นอาหารกับลูกหอยนะครับก็จะดำเนินการ เหมือนกับการนำเอา สาหร่ายเซลล์เดียว ที่เราใช้เป็นอาหารปกตินะครับซึ่งปกติเวลาเราจะให้อาหารกับลูกหอยนะครับเราจะต้องมานับจำนวนเซลล์ก่อนเพื่อที่จะคำนวณปริมาณที่ให้ในแต่ละครั้งนะครับ ในซากเซลล์เดียวก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะมีขนาดที่ไม่แตกต่างไปจาก สาหร่ายเซลล์เดียวมากนัก ก็เราก็จะต้องมานับจำนวนเซลล์ นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการคำนวณ นะครับนำไปใช้ในการคำนวณในการให้อาหารกับลูกหอย นะครับ ลูกหอยในระยะนี้ก็จะกินอาหารเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แพลงก์ตอนอย่างเดียวเนี่ยในบางครั้งก็จะขาดแคลนในเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นการใช้ซากเซลล์เดียวเนี่ยก็จะ สามารถทดแทนได้ในกรณีที่ แสงไม่มีอะไรทำนองนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งการใช้ซากเซลล์เดียวนี้สามารถลดต้นทุนการผลิตได้เยอะนะครับเพราะว่า ต้นทุนในการผลิตต่ำเมื่อเทียบกับสาหร่ายเซลล์เดียวที่เราเพาะนะครับ ก็ทีนี้เมื่อเราผ่านจากกระบวนการเตรียมมาแล้วเนี่ยก็คำนวณจำนวนเซลล์ออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะนำมาให้อาหารตาม น้ำหนักของลูกหอยนะครับตามน้ำหนักของลูกหอยน้ำหนักมีชีวิต ก็จะนำมา ใส่ให้กินนะครับในแต่ละวันเราก็จะใส่ให้ประมาณ2 ครั้งนะครับใส่ให้2 ครั้งแต่ว่าเราไม่ได้ให้ ซากเซลล์เดียว ชนิดเดียวนะครับเวลาเราให้อาหารเนี่ยเราต้องผสมสาหร่ายเซลล์เดียวเข้าไปด้วยนะครับสาหร่ายเซลล์เดียวเข้าไปด้วยซึ่งตัวของซากเซลล์เดียวที่ผลิตจากสาหร่ายทะเลตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะทดแทน สาหร่ายเซลล์เดียวที่เราผลิต ได้เนี่ย ซึ่งปัจจุบันจากการศึกษาเราสามารถทดแทนได้ 50% นะครับ 50% ซึ่งประหยัดต้นทุนในเรื่องของการเพาะสาหร่ายเซลล์เดียวไปได้ครึ่งนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ซากเซลล์เดียวตัวนี้นะครับมีโปรตีนสูง ถ้าเทียบกับสาหร่ายเซลล์เดียวที่เราเลี้ยงนะครับก็ มีค่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า ทีนี้ในการอนุบาลลูกหอยระยะหลังลงเกาะนะครับจนถึงลูกหอยขนาด1 เซนติเมตรเนี่ย ระยะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเพาะสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ย โดยใช้ แสงจากดวงอาทิตย์เป็นหลักเนี่ย ในบางฤดูกาลอาจจะประสบปัญหาในแสงในเรื่องของแสงมีปริมาณไม่เพียงพอนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องหาอาหารทดแทน ซึ่งอาหารทดแทนที่ นำมาใช้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นอาหารทดแทนที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง มีขนาดเหมาะสมสำหรับการ กินอาหารการกรองกินของลูกหอยในระยะนี้นะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับในเรื่องของการผลิตซากเซลล์เดียวจากสาหร่ายทะเล หากเราดูในระบบนิเวศจริงๆในธรรมชาตินะครับหอยนางรมไม่ได้กินเฉพาะสาหร่ายเซลล์เดียวอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีซากเซลล์เดียวเป็นเศษซากสารอินทรีย์เยอะแยะมากมายในธรรมชาตินะครับก็เป็นอาหารส่วนหนึ่ง ที่หอยใช้ในการดำรงชีวิตในการกรองกินโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นการใช้ซากเซลล์เดียวที่เราผลิตได้จากสาหร่ายนะครับก็ สามารถที่จะนำมาใช้ในการทดแทนอาหารเหล่านี้ ถ้าเปรียบเทียบกับลักษณะทางระบบนิเวศโดยทั่วไปนะครับซึ่งจากการทดลองของเราเนี่ยก็พบว่าซากเซลล์เดียวที่ผลิตได้จาก สาหร่ายทะเลเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ทดแทนสาหร่ายเซลล์เดียว ได้เป็นอย่างดีนะครับในการอนุบาลลูกหอยตั้งแต่ระยะหลังลงเกาะจนถึงขนาด1เซนติเมตรนะครับ ในเรื่องของปัจจัยทางด้านคุณภาพน้ำนะครับในช่วงของการเพาะเนี่ย เนื่องจากว่าอยู่ในโรงเพาะฟักเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆค่อนข้างจะควบคุมได้นะครับ โดยทั่วไปในโรงเพาะฟักเนี่ยเราจะใช้ความเค็มที่ประมาณ 30 ppt นะครับแต่ว่าลูกหอยนางรมเนี่ยเนื่องจากว่าลูกหอยที่เป็นลูกหอยพันธุ์ตะกรุมกรามขาวเนี่ยเป็นลูกหอยที่สามารถทนความเค็มได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นลูกหอยหลังจากที่นำออกจากโรงเพาะฟักไปอนุบาล ในทะเลแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะทนความเค็มได้นะครับแต่ว่าการทนความเค็มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกหอยนะครับถ้าลูกหอยยังมีขนาดเล็กอย่างเช่นขนาด1เซนติเมตรเนี่ย การเปลี่ยนแปลงความเค็มเนี่ยก็อาจจะมีผลต่ออัตราการรอดได้นะครับแต่ว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ย ก็ สามารถที่จะทน ความเค็มได้ในช่วงที่กว้างขึ้นนะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยก็ การอนุบาลนะครับในช่วงแรกของการอนุบาลลูกหอยขนาด1เซนเนี่ยก็ไม่ควรจะให้ความเค็มนะครับต่ำกว่า 10 ppt นะครับต่ำกว่า 10 ppt แต่หลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะลดลงได้ถึง 5 ppt นะครับก็ลูกหอยก็สามารถที่จะ เจริญดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ลูกหอยที่เราผลิตได้เนี่ยปัจจุบันเอาไปทดลองเลี้ยง ให้เกษตรกรทดลองเลี้ยงนะครับที่ บ้านแหลมตำบลวังวน อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ ก็จากลูกหอยขนาด1เซนติเมตรเนี่ยนะครับเกษตรกรสามารถที่จะ อนุบาลนะครับ จนถึงขนาดประมาณ 4-5 เซนติเมตรเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้นเองนะครับก็8เดือนนะครับก็จะได้ขนาดที่ตลาดต้องการ แล้วที่ผ่านมานะครับก็กลุ่มเกษตรกรที่ตำบลวังวนนะครับที่บ้านแหลมเนี่ยก็ สนใจในเรื่องนี้นะครับซึ่งทางคณะเองในปัจจุบันก็ได้ดำเนินการสนับสนุนให้ทางตำบล วังวน นะครับได้จัดตั้งกลุ่มเกษตรกรขึ้นมานะครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรสำหรับอนุบาลลูกหอยนางรมจากโรงเพาะฟักนะครับ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่า มีการดำเนินการอย่างจริงจังนะครับก็จะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ย มีรายได้นะครับจากการอนุบาลลูกหอยนางรมจากโรงเพาะฟักตัวนี้นะครับให้มีขนาดที่เหมาะสมกับการเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายให้เกษตรกรต่อไปนะครับซึ่งเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกษตรกร ผู้เลี้ยงหอยนางรมโดยทั่วไปนะครับหรือเกษตรกรผู้ เลี้ยงปลาในกระชังก็ดีนะครับซึ่งมีพื้นที่ว่างอยู่ก็สามารถที่จะนำเอา วัสดุ การเลี้ยงที่ใช้ใส่ลูกหอยนางรมตัวนี้ก็ไปใช้ในการอนุบาลได้นะครับซึ่งปัจจุบันคณะเองก็พยายามขยายผลงานตรงนี้นะครับขยายผลการวิจัยไปสู่ชุมชนหลายชุมชนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอสิเกาเองหรือในส่วนของจังหวัดพังงานะครับแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งนี้ก็เพื่อที่จะนำเอา ลูกพันธุ์จากโรงเพาะตัวนี้นะครับไปทดลองให้เกษตรกร อนุบาลดู นะครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรสามารถทำได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับก็คิดว่า การผลิตลูกพันธุ์หอยนางรมในโรงเพาะฟักเนี่ยที่จะ ให้กับเกษตรกรเลี้ยงในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหอยนางรมในประเทศไทยนะครับ สำหรับลูกหอยที่เราผลิตได้ณปัจจุบันนะครับ คือลูกหอยที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับในการที่จะนำเอาไปให้เกษตรกรลงอนุบาลดูเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราเอาไปทดลองให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ ผู้เลี้ยงหอยนางรมที่ตำบลบ้านแหลม อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ พบว่าลูกหอยควรจะมีขนาดตั้งแต่1เซนติเมตรนั่นก็หมายถึงว่าในช่วง ก่อน1เซนติเมตรเนี่ยนะครับเราต้องใช้ เราจะต้องอนุบาลในโรงเพาะฟักนะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่ใช้ก็ มีปริมาณที่มากนะครับเพราะการใช้อาหารทดแทนเนี่ยก็สามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ จากการนำเอาลูกหอยที่เราผลิตได้นะครับไปให้กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงเนี่ยก็พบว่า ลูกหอยขนาด1เซนเมื่อเราเอาไปเลี้ยงในทะเลนะครับก็มีขนาดที่โตขึ้นนะครับอย่างรวดเร็ว จากขนาด1เซนติเมตรเนี่ยจนถึงขนาด 4-5 เซนติเมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ4เดือนนะครับประมาณ4เดือนซึ่งลูกหอยขนาด5เซนติเมตรตรงนี้นะครับก็ เกษตรกรสามารถที่จะนำเอาไปใช้เลี้ยงในฟาร์มโดยทั่วไปนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก8เดือน ก็จะ ถึงระยะขนาดที่ตลาดต้องการนะครับ คนที่สนใจนะครับในเรื่องของการเพาะพันธุ์หอยนางรมจากโรงเพาะฟักนะครับสามารถที่จะติดต่อมาที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะครับหรือติดต่อได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะครับซึ่งทางคณะยินดีนะครับที่จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคโนโลยีการเพาะพันธุ์หอยนางรม ให้กับเกษตรกรผู้สนใจนะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ในส่วนของสถาบันวิจัยและพัฒนา ก็เป็นหน่วยงานที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลงานวิจัย เป็นแหล่งสารสนเทศเพื่อการสืบค้นข้อมูล งานวิจัยซึ่งจะมีระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ได้มาตรฐาน ซึ่งสามารถสืบค้นได้ง่าย โดยแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ คือ ส่วนที่เป็นข้อมูลแบบ master และเป็นระบบออนไลน์สำหรับบุคคลทั่วไปสามารถสืบค้นงานวิจัยได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ ซึ่งทางสถาบันเริ่มจัดเก็บงานวิจัยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้รวมข้อมูลได้กว่า 1,000 รายการ ผู้ที่สนใจสามารถมาค้นหาข้อมูลตามปีพ.ศ. ได้เลย เพียงแค่ระบุปีให้ตรงเท่านั้นค่ะ ในส่วนของการสืบค้นงานวิจัยผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเราสามารถเข้าไปสืบค้นได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย โดยสามารถสืบค้นทั้งชื่อเรื่อง ชื่อนักวิจัยได้โดยง่าย และรวดเร็วอีกด้วย
ครับสำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำหรับการสืบค้นข้อมูลงานวิจัยผ่านระบบออนไลน์ ซึ่ง เราสามารถเข้าไปสืบค้นได้ผ่านทาง URL rdi.rmutsb.ac.th/info2 นะครับ ในส่วนที่เป็นเมนูสืบค้นข้อมูลงานวิจัยเมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะปรากฏ ฟอร์มในการสืบค้นนะครับ ดังนี้ก็คือ จะมี text box ให้เรา คีย์ข้อมูลที่เราต้องการเข้าไป โดยหลักๆ แล้วตัวโปรแกรมที่ได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะให้ผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยสามารถคีย์ข้อมูล นักวิจัยเข้าไปได้ แล้วก็สามารถสืบค้นจาก ชื่อเรื่องของงานวิจัยได้